Back your chest.
ได้
ทีนี้เราจะลองมอมนะ มอมมอม
ใช้อันนี้กับทุกๆ exercise
มอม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 ดูนะมอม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 ไม่ได้นะ
ใช่น้ำเป็นแบบ
มอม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 ไม่เอาคำใหญ่มอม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  มัมเปลี่ยนเป็นมอมหรือมุม เวลาขึ้น high note ตัวเสียงสูงทำสระให้แคบเล็กเพื่อขึ้นเสียงสูงได้ง่าย และยังต้องการให้คอร์ด adduct ถูกไหมครูถ้าเราทำสระให้แคบเล็กตรง high note ปุ๊บคอร์ดมันจะแตะแสดงว่าเรายังจะมีเนื้อเสียงอยู่มอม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 บอกแล้วม้ามใหญ่มากม้ามจะแตกขึ้นสูงไม่ได้มอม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 
นักเรียนต้องละเอียดกับเรื่องนี้พอสมควรครูแนะนำแบบนี้แหละ นักเรียนต้องละเอียด เวลาที่ฝึก vocalize ว่าตัวเองทำถูกหรือยัง ไม่งั้นมันก็จะเหมือนแบบเราทำไปเสียเวลา
มันจะไม่ได้เกิดประโยชน์
ใช่นักเรียนต้องฟังครูและละเอียดกับตัวเอง
ครูฟังเสียงได้เลยนะคนไหนครูแก้เลย นี่หลุดแล้วมอมมอม
ก๊อปปี้ครูได้
มอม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 
ใกล้เคียง
มอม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 
เก่งแล้ว
อะไรต้อง repeat นะมอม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 
ครูก้อยคะแป๊บนึงนะคะ
โอเค
น้ำได้ยินเสียงนี้ครูร้องไหม ครูอยากให้น้ำฟังแล้วก๊อปปี้อะไรก็ได้นะ ก๊อปปี้ก็คือการอันนี้การที่เราแบบ exercise ได้อันนึงนะ
มอมดันอยู่รู้สึกตัวใช่ไหมก้มเลยก้มเลย bend มอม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 อันนี้คือ physical หนึ่งนะ แล้วก็ไซโคด้วย คือแบบว่าร่างกายเวลาเราก้มปุ๊บ support อ่ะมันจะดันลมที่ออกมาจากปอดปุ๊บโดยที่ไม่ทันคิดใช่ป่ะรันที่สองคือเวลาร้องโน้ตสูง เราก้มอยู่เหมือนเราไม่ได้ร้องโน้ตสูง เรายังต่ำอยู่ คือเป็นการหลอนแล้วอีกอันนึงก็คือไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไรเว้ยทำเอ็กซ์ไซส์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะร้องได้ แต่ต้อง feel จริงๆนะเวลาก้มต้อง feel จริง ๆ ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ เล็ก ๆ นะ ลองดูนะ มอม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 อ๋อแขน relax มอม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 
ใช่ ตอน high note ก็คือก้ม
back มาที่ chest ด้วยนะ เวลาขึ้นไปเสร็จโอเคไป
น้ำอย่าลืมเช็ด
กลับมาที่เชส เขาไม่ได้พร้อมกันตอนเช้าเพราะว่า exercise เอาออกไปแล้ว
Back to chest tone นะคะ
มองไม่เอามา มอง
ฟังเสียง
คุณรถมีอะไรคะคุณรถมีอะไร
เกิน
เปล่าเปล่า จะเน้นบอกว่าเดี๋ยวทุกคนต้องเขียนเนื้อ มันจะได้แบบเห็นแล้วก็เดี๋ยวให้แยกในกระดาษแผ่นเล็กเรียบร้อยซะก่อน
ค่ะ
คือให้แยกรู้ว่าใครร้องอะไรยังไงซะก่อน
หนูยังไม่ร้องไห้
แล้วถึงค่อยๆลงในแผ่นใหญ่
ค่ะ
ถ้าเขาจะได้ลองซ้อมมาพรุ่งนี้เผื่อจะเข้ามาจะได้ง่าย
ค่ะ
แต่ว่าต้องเขียนเท่านั้นไปตามไม่เป็นไร
ยังไม่มีใครเขียนนะ
อย่างเพราะกระดาษไม่มี
อย่าดันหน้าขึ้นเน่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 ความดังทุรังสูงใช่ไหม
มาก
มาก เฮ้ยน้ำเมื่อวานนั้นน่ะตอนที่พูดอ่ะ ตอนที่ซ้อมจากห้องน้ำออกมาแล้วพูดน้ำใช้เสียงพูดเยอะมากเลยตะโกนทุกคำเลยจริงๆกลัวมากเลยที่เสียงแหบตะโกนทุกคำเลยจริงๆไม่ได้พูดธรรมดานะพูดตะโกนเลยอ่ะ จริง
อาจจะเป็นอย่างนี้หนูอาจจะแหบตั้งแต่เด็กเพราะอย่างนี้ด้วย
จริงๆเหรอครูโรนแหบตั้งแต่เด็กอ่ะเป็นเพราะว่าเขาใช้คือตะโกนตั้งแต่เด็กอ่ะจริง
ตะโกนตั้งแต่เด็ก
ไม่โอเค
ๆพูดเค้นเสียงใช่ไหมแล้วชอบพูด
เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยนะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็หายถ้าเราเข้าใจวิธีการแบบนี้เดี๋ยวอีกหน่อยจะหายแล้วเธอจะไม่ตะโกนหรือเธอจะตะโกนเป็น
หรือว่าแบบเป็นกรีดก็ไม่ได้หรอ
นั่นแหละมันเป็นเพราะว่าเรานั่นไงเดี๋ยวอีกหน่อยเธอจะกรี๊ดเป็นแต่ว่าเธอต้องใจเย็นมากเพราะว่ามันหนาไปแล้วตอนนี้สายเสียง
ว่าน้ำพูดแบบนี้ตลอดเลยอะเหมือนเขาแบบกล่องเสียงต่ำตลอด
นี่นะเดี๋ยวฝากไว้นะ
ใช่ใช่
เราไม่แน่ใจว่ามันจะพอเปล่าเดี๋ยวคุณฝากไว้ตรงนี้ก่อน
ไม่ชอบเสียงไม่ชอบผู้หญิงเสียงแบบเล็ก
เอ้ยพี่พ่อแล้วมันสองเพลงต้องหกแผ่น
อ๋อหกแผ่นใช่ไหมไม่กี่
ใช่อันนี้เพลงต้องหกแผ่น
ต้องพูดอย่างนี้ประมาณนี้อันนี้ก็ยังต่ำอยู่
เพราะว่าเพลงไทย
สมมติว่า
เพลงไทยกับเพลงสากล
พูดแบบนี้ตลอด
อ๋อสองเพลงใช่ไป
ผมพูดแบบนี้ตลอด
เฮ้ยเราเป็นเด็กที่ชอบพูดจาโวยวายตอนเด็กๆใช่ป่ะรู้เลย ไม่เป็นไรเราปรับซะ
แย่
เป็นกุลสตรีมากขึ้น ไป เน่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  ตรงเนี้ย
ฟังนี้ก่อนนะ ห้องนี้กล้องนะ
กล้องมากมากมาก
อ๋อ
มากมาก
โอเค Amazing Nay
เน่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 
เน่เน่เน่
เล็ก ความรู้สึกเล็กอยู่บนหัวนี่
ใกล้ใกล้ใกล้แค่
เน่เน่แบบนี้เช
น้องต้องมาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวน้องก็จะรู้ น้องจะรักจริง หรือเปล่า
สบาย ลองสอง
น้องจะทิ้งพี่ลง หรือเปล่า
เรื่องคีย์ดีเยอะมาก
คีย์นี้ คีย์นี้แล้วกัน
ใช่ไม่งั้นไม่
ใช่
ต่ำไม่ได้
เพราะว่าต่ำมันจมมากเสียงต่ำทีนี้ตรงต่ำเนี่ยเดี๋ยวครูดูอีกทีนะว่าถ้าเกิดว่ามันร้องไม่ไหวเนี่ยครูอาจจะให้เปลี่ยน
มัน
octave ร้องสมมติด้วยน้องเอ้ยน้องน้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องเป็นอันนี้แทนมันจะได้ไม่จมมากแต่ว่าถ้าใครทำต่ำได้ก็จะให้ร้องเพราะว่าถ้าร้องต่ำมันจะกวนจะฟังดูแบบกวนประสาทนิดนึงเพราะเพลงมันเป็นแบบนั้นนะโอเค ขออีกทีตั้งแต่ต้นเอาคราวนี้ลองร้องแบบเต็มเต็มเสียงนิดนึงนะมุกด้วยนะร้องเต็มเต็มเสียงเลยนะ
ถ้าจะไม่ไหว
เล่นแหมใครจะไปทำเขาป่ะอ่ะเอาใหม่อีกทีค่ะ
หนาวเนอะ
ไม่ใช่ไม่ออกแล้ว
ที่เหมือนนี่เวไม่ได้สระผม
เว อ่ะมาลองดู
ให้ลองเป็นต่ำ
ร้องต่ำก่อนจ้ะ เอาแบบกวนๆ
เป็นคนลงเสียงต่ำไม่ได้
จริงอ่ะ
จริงๆค่ะ
เพลงนั้นก็ต่ำนะที่หนูร้อง
เห็นซุบซิบซุบซิบว่าพี่เป็นหรือไม่เป็น ใช่ไหม
อ่า
ก็เห็นสงสัยสงสัยที่ไม่เคยรักใคร สักที
โอเคหมวยลองร้องตรงนี้สิ เอาท่อนแรกเนี่ยหมวยลองร้องสิเห็นซุบซิบซุบซิบ
ซุบซิบซุบซิบว่าพี่เป็นหรือไม่เป็น ใช่ไหม
ต่ำมาก
ต่ำมากเพราะงั้นลองเปลี่ยนค่ะลองเปลี่ยนเป็นสูงนะ
ก็เห็นซุบ
Three, two
ก็เห็นซุบซิบซุบซิบว่าพี่เป็นหรือไม่เป็น
เออก็ดีกว่าเอาสูงนะ
ก็เห็นสงสัยสงสัยที่ไม่เคยรักใคร
ตรงนี้ก็จะปิ้น
สักที ไม่อยากให้น้องเอาไปรักใจ
โอ๊ย
ทำไม
อะไรข้างนอกคืออะไร
สมาธิต้องดีเพราะว่ามี
มา ปากว่ามันก็ไม่เข้าตา ก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครนะทีนี้ ก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อมก็น้องต้องมาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวน้องก็จะรู้